สวัสดีนะครับ ต้อนรับกลับเข้ามาสู่ตู้ทดลองเลี้ยงของเรานะฮะ ก้าวเข้ามาสู่วันที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต เอ่อ อัปเดตปัญหาเล็กน้อยนะครับ อ่า ก็คือตู้นี้เนี่ยผม อ่า ทดลองเอาปลาสอดดำมาเลี้ยงเนาะ เพราะว่าทีแรกผมจะวางแผนจะเลี้ยงเป็นตู้สาหร่ายนะครับ ให้เขามาช่วยกินตะไคร่นะ อ่า ก็เลยลองเอา เอาหินแดงมาลงเนาะ เอาอย่างอื่นมาลงด้วยนะครับ ปรากฏว่าประมาณสัก สองสาม วันที่แล้วนะ เออ ผมสังเกตว่าปลาสอดเขาเริ่มมาตอด เออ มารบกวนน่ะ เขาคงไม่ได้กินเนาะ เขาคงไม่ได้จิกกินนะ พวกตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆมาตอดหินแดงตัวนี้นะครับ ประมาณ สองสาม วันมาแล้ว รู้สึกเขามีปัญหานะครับ อืม ก็เลย อ่า เอาปัญหามาบอกกล่าวกันนะฮะ ก็ คาดว่าถ้า อ่า ผมต้องการจะเอาปลาสอดมาเลี้ยงเพื่อช่วยกินตะไคร่นะ ก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ ที่เขาอาจจะตอด เออ รบกวนได้นะครับ ก็ เออ เขาก็ตอดเป็นบางตัวเนาะ เออ แต่ตัวนี้นี่โดนหนักสุดเลยนะ แล้วเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนเริ่มไม่บานนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนี่อาจจะมีปัญหาได้นะ ก็มีทางเลือก เอ่อ สองทางนะครับ ทางที่หนึ่งคือปล่อยให้เขา สุดไปเลยนะ มีปัญหาก็สูญเสียไปเลยนะ แต่อย่างที่สองก็คือต้องเอาเขาออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองคิดดูก่อนเนาะ เพราะว่าปลาสอดผมคงจะไม่ได้เอาออกนะฮะ อ่า เพราะว่าเขาคุมตะไคร่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า เอ่อ สาหร่ายนี่ตะไคร่ก็รู้สึก เอ่อ ไม่มีเกาะอยู่ตามตัวสาหร่ายนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นผมคงต้อง อ่า ยึด ยึดเขาเรียกอะไรอ่ะ ยึดเอาเป้าหมายหลักของผมไว้ก่อนนะ ก็คือเลี้ยงสาหร่ายนะฮะ อ่า ส่วนอื่นๆถ้าเกิดมีปัญหานะครับ เดี๋ยว ก็ค่อยๆแก้กันไปนะ นะครับ อาจจะต้องได้เอาออกหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ อ่า สาหร่ายก็โตค่อนข้างดีนะ มีแต่ตัวนี้นะ ที่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโตขึ้นเท่าไหร่นะ แต่นอกนั้นรู้สึกว่าเขาโตดีนะ นะครับ อ่า กระปังหานะครับ ก็เริ่มออกโพลิปแล้วนะ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวด้านหลังนั่นก็มีเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าอาการเขาจะค่อนข้างแย่นะเนี่ย เนี่ย ไอปลาสอดตัวนี้นี่ เนี่ย เนี่ย เขาจะค่อนข้าง มารบกวนนะ ก็จิกกินพวกตะไคร่น้ำเนี่ยผมว่านะ หรือว่าไง หรือจิกโพลิปเลย เออ อันนี้ไม่ทราบนะเนี่ย เนี่ย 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 อันจิกใหญ่เลยนะ เออ ดูดิ นะ ก็เดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ